โควิดช่วงนี้ขายของกันได้อึดอัด เดี๋ยวย้ายก็ได้หน่อยขนาดได้จะหาผ้าจะผ้าจะ
<laughs> ไปไซแล้วบ่
โอ้ยแต่เดี๋ยวยังไม่เบิ่งช่าง
ครับตอนนี้เราก็ พาท่านผู้ชมนะครับมาที่ ตลาดเช้า อำเภอศรีสงครามนะครับ มาดูเมนู ปิ้งย่างที่ร้าน เสีย วัดนะครับ รูปหล่อนะครับเห็นไหมฮะช่วงนี้โควิด ขายดีไหมพี่
ขายดี
<laughs>
ขายจะไม่มีจะขาย
สินค้าเรามีอะไรบ้างวันนี้
เยอะแยะ
ปิ้งปลา
มีทุกเมนูปิ้งย่าง
โอ้ พี่น้องเอ้ยเป็นตาแซ่บอีหลีเด้อผู้ใดอยู่ไกลนะครับ เอาใจคนต่างถิ่นนะครับที่ไม่ได้กลับศรีสงครามบ้านเรานะครับ ร้านนี้ก็ถือว่าเป็นครัวของศรีสงครามว่าเลยว่าได้นะครับจะเอา สินค้าพื้นบ้านของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นปิ้งปลาปิ้ง หมูปิ้งไส้กรอกนะครับ
เนื้อ
ปิ้งเนื้อปิ้งกบปกติก็มีนะครับวันนี้มีเมนูปิ้งกบไหมนี่
วันนี้พี่กบไม่มีวันนี้
อ๋อไม่มีปิ้งกบนะครับแล้วก็มีหมกมีอะไรเห็นไหมร้อนๆเลยนะครับโชว์หน่อยโชว์หน่อยจับยกหน่อย อ๋ออันนี้ตัวเท่าไหร่นี่ใหญ่ๆนี่
60 บาท50 60ปลาเข็ง
อ๋อ 50 60ปลาเข็งยักษ์นะครับ
ตาม ไซส์มัน
ตามไซส์นะครับโอ้โหตัวใหญ่จริงๆนะครับพี่น้องครับปาด อันนี้ปลาดุกเด็ปลาดุกเด็
ปลาดุกก็ราคาย่อมเยา30
30 40นะ ปลาขาว
ขาก็40 50เหมือนกัน
40 50ไส้กรอก 20โอ้
แมน
พุ่นนะปิ้งหมูปิ้งเนื้อก็ เท่าไหร่นี่
20 บาทปิ้งเนื้อ
อ๋อปิ้งเนื้อ20ปลาทู
วัวตัวละแสนมาขายประมาณจะ20
<laughs>
บาท
วัวตัวละแสนขาย20 บาทเพิ่นว่า
ขาย 20 บาท
ธรรมดาเนาะ
หามาได้อยู่แล้ว
หาไม่ได้แล้วใน ทวีปนี้นะครับอันนี้เด็ดสุดนี่เดี๋ยวให้เสียวัดเปิดหน่อยหมกอะไรของเราเปิดโชว์หน่อยเปิดโชว์หน่อยอาหารเช้า
เป็นหน่อไม้ หมกหน่อไม้10
อันนี้เท่าไหร่นะ
บาท
10 บาทพี่น้องเอ้ยกินข้าวเหนียวเนี่ยโอ้นี่หมกปลานี่โชว์ไปหนึ่งแล้ว
ถูกอันหมกปลานี่ ปลาแคลเซียม
อันนี้ปลาแคลเซียมสูงนะครับอีกตัวหนึ่งเนี่ย
อันนี้เป็นหน่อไม้
หน่อไม้ มานะครับมาเอาเลือกกันเลยเลือกกันเลย
มาลูกค้าจะเอาอะไรก็เอา
อันนี้เป็นหมกหน่อไม้
หมกหน่อไม้
อันนี้ราคาย่อมเยาก็เพียง
20 บาท
<laughs> 10 บาทครับพี่น้อง
แต่ขาย 20ไม่ได้
ขาย20ไม่ได้นะขายง่ายๆนะครับ
ยกโควิดยกโควิด
ข้าวเหนียวก็ร้อนๆนะครับ เอาปลาเลยครับเนี่ย
เครื่องผักเครื่องมี เอาเลย
เนี่ยเห็นไหมครับมาแล้วครับลูกค้าก็จะทยอยมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะเป็น
สี่ไหม ไส้กรอก
เมนูเช้าแล้วก็จะมีฝั่งตรงข้ามก็จะเป็น
ว่าไส้กรอกเอาไม่กี่ไม้
อาจจะมี ปิ้งย่างข้าวเหนียว
หนึ่งไม้พอ
โอ้ขายดีมากนะครับก็ถือว่าเป็น ถือว่าเป็นครัวของ อำเภอศรีสงครามก็ได้นะครับ ก็สินค้าปิ้งย่างอาหารเช้านี่ กินง่ายสบายกระเป๋า ใช่ไหมเจ๊
จ้า
ก่อนไปทำงานนะครับเนี่ย ทางฝั่งนู้นก็เตรียมผลิตขายอย่างเดียวนะครับตากแห้งนะครับ ตากแห้งนะครับเจ๊เยา นี่ก็มาตากกันตั้งแต่ตี 4เลยนะครับ หมักมานะครับมาขายกันช่วงเย็นนะครับนะใช่ไหมพี่เยา
จ้า
ราคามาตรฐานเท่าไหร่ไม้เท่าไหร่พี่
20 บาท
ไม้20ขายส่งยังไง
3 ไม้ 50
3 ไม้ 50 เนาะ
เนื้อวัว
พร้อมรับประทาน
ค่ะ
เนื้อวัวอย่างดีหมักแบบ โอ้โหหอมนะครับถ้าได้กลิ่นเนี่ยท่านผู้ชมจะได้กลิ่นหอมมากเลยนะฮะ
หมักนัว
นะ หมักนัวๆ <laughs> เนื้อตัวละแสนนะครับมาขายไม้ละ20นะครับไม่ธรรมดาจริงๆนะครับที่อำเภอศรีสงครามนะครับ แล้วก็ยังมีเครื่องเคียงนะครับปกติจะเยอะกว่านี้นะครับ วันนี้ถือว่าลดมานะครับช่วงนี้โควิดก็ น่าจะตื่น ตอนสายๆกันนิดหนึ่งนะก็จะมีพวก ส้มผักนะครับส้มผัก เนี่ยส้มผัก เนี่ยปิ้งย่างเนี่ย วันนี้ก็เมนูปลาเข็งนี่ถือว่า เนื้อเยอะ
มีไข่พร้อม
มีไข่พร้อมกินกับตำบักถั่ว
ตำบักถั่ว
เข้าท่าเลยข้าวเหนียวมันฮ้อน ตายกับเลย ดึงหูก็บ่อยากออก <laughs> นะครับ โอ้นี่ก็มาได้นะครับที่ศรีสงครามนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสัมมปิปิ้งคือกันนะครับฝั่งนี้เนาะ
ค่ะ
ปิ้งไก่ ปิ้งไก่ปิ้งปลาปิ้งปลาขาวปิ้งปลาแห้งโอ้หลายหลายหลาย
ค่ะ
อันนี้ก็ได้เยอะอันนี้นี่ไม้ละ
20ค่ะ
20 บาทนะครับ20 30 40ราคานี้ยังมาตรฐานขายมากว่า40 ปีหรือยังนี่ขายได้เป็นสาว บ่แม่
ฮอดแล้วล่ะ
ฮอดเลยเด้นี่เนาะ
ค่ะค่ะเพราะว่าลูกสาวได้40 กว่าแล้ว
ลูกสาวน่ะ40 กว่าแล้วอันนี้ร้านแม่อะไรนี่
แม่ก้านค่ะ
โอ้ร้านแม่การยังมีเมนูพิเศษนี่อะไรนี่ที่ตำอยู่นี่
อันซุปมังมี่กับแจ่วป่าค่ะ
โอ้อันนี้ซุปบักมี่บ่แม่ขายถุงอะไรซุปบักมี่
ค่ะ 10 บาทค่ะ
ราคา10 บาทครับท่านผู้ชมนะครับ
10 บาทรวดเดียวค่ะ
10 บาทลวดเดียว มาฮะที่นี่ บ้านเฮานะครับว่าไม่ได้ธรรมดานะครับ
ค่ะค่ะบ้าน
มาตรฐานบ้านเฮานี่ขาย
อันนี้ซุปหน่อไม้ค่ะ
หน่อไม้ก็ทำกันสดๆนะครับเอาตักมาดูคนดูคนดู
ค่ะ หน่อไม้สดค่ะ
โอ้หน่อไม้สดนะครับ ซุปหน่อไม้
ไปหาเอง
อันนี้หาเองอีก
ค่ะ
ลดต้นทุนยังไงไม่การนี่พูดแล้ว
ค่ะค่ะ
ก็อยากฝากให้คนที่อยู่ ทางไกลนะครับต่างประเทศหรืออยู่ที่ไม่ได้กลับบ้านนะครับให้หายคิดถึงบ้านเรานะ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
มีอาหารเช้า
อีสาน
อาหารอีสานอาหารเช้านะครับพวกปิ้งย่างก็ต้องที่นี่นะครับ
ค่ะจ้า
บ้านเราศรีสงครามนะครับ ปิ้งย่างนี่สุดยอดเลยนะ <laughs> อันนี้ได้อะไรกินแล้วเมนูเช้า
ยังไม่ได้เลยจ้า
อ๋อนี่เมนูเช้านี่ก็ถือว่าเป็น ที่ฝากท้องเลยด้วยนี่เนาะ ขายกันเนี่ยเริ่มมาแล้วนะครับสักประมาณ7 โมง
ง่าย ปลาย้อนบ่เข้าครับมื้อนี้โอ้ยมีแต่ปลาเพิ่น
ขายอะไรนะ
ปลาไข่ใหญ่ตัวนี้
ได้ยังเมื่อกิน
อันนั้น 60 บาท
โอ้ ก็จะคึกคักประมาณนี้นะครับก็อยากฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้กับคนที่อยู่แดนไกลได้ชมกัน ปิ้งย่างอีสานวันนี้ที่ ศรีสงครามบ้านเฮา ศรีสงครามบ้านเฮาก็เอามาฝากพี่น้องได้ชมกันนะครับ โอเคแล้วพบกันใหม่ไลฟ์หน้า กับเรื่องราวมากมาย ที่ศรีสงครามบ้านเฮานะครับเราก็ลากันไปด้วย ภาพปิ้งย่างควันทวนๆนะครับ ร้อนๆนะครับเช้านี้ สำบายดี ศรีสงครามบ้านเฮาแล้วพบกันใหม่ไลฟ์หน้าสวัสดีครับ